วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นางอุดมลักษณ์ สอนสาลี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านสหกรณ์ ด้านเศรษฐศาสตร์ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนสำนักงบประมาณ และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน อนุมัติเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ สถานประกอบการกาฬสินธุ์ จำกัด จำนวน สิบห้า ล้านบาท และสหกรณ์ออมทรัพย์ สหภาพแรงงานไทยคูราโบจำกัด จำนวน สิบ ล้านบาท พร้อมทั้งรับทราบการให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผ่านระบบ e-service ซึ่งจะเปิดให้บริการในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานสรุปผลการรับจ่ายเงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การบริหารสินเชื่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการสำรวจข้อมูลสถานประกอบกิจการต้นสังกัดของสหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์เครดิตยูเนียน ผู้ใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และการตรวจสอบรายงานการเงินสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานให้บริการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแก่ผู้ใช้แรงงานโดยผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ หากสหกรณ์มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน